สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไมเคิล อีซูซุ นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีรถสวยๆ มารีวิวให้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้เป็น MU X Active สีขาวมุกอีกแล้วนะครับ ขายดีจริงๆนะครับสำหรับสีขาวมุก คันนี้นะครับเป็นชุดแต่งของวาซูม่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนนะครับ คันนี้นะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ ติดโลโก้ฝากระโปรง Redefine นะครับ ตัวนี้เป็นของ Freeform แล้วก็ในส่วนของครอบกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของ Wazuma X ครับ และก็ในส่วนของสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นของ Wazuma X เช่นเดียวกันครับ อ่าดูหน้าเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะจะประมาณนี้เลย และด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไปชมในส่วนอื่นกันต่อเลยครับ โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับ เลือกใช้เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับ รัดด้วยยาง Nitto เอส ดี สองหกห้า หกสิบ ขอบสิบแปดนะครับ พร้อมกับใส่คิ้วล้อของแบรนด์มาสโตะนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ สวยงามเห็นไหมเห็นไหมและในส่วนของออปชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าของตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ใส่มอเตอร์พับเต็มระบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็คันนี้ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย สุดยอด เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง ข้างหลังเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แน่นอนแหละสเกิร์ตหลังนะครับ ต้องเป็นของแบรนด์วาซูม่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พาไปดูก่อนเลย เห็นไหมอันนี้จะเป็นท่อแบนนะครับ แบบใบไม้ของ Wazuma X นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมแล้วก็ในส่วนของกันรอยท้ายตัวนี้เป็นแบบเต็มนะครับ สามารถใช้งานได้จริง ด้านบนนะครับ คาดเอวเลือกใช้เป็นคาดเอวมีไฟนะครับ ของ Freeform นะครับ ตอนกลางคืนนี่สวยมากสำหรับคาดเอวมีไฟ และก็ในส่วนของบนสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ของแบรนด์วาซูม่าครับ จะออกมายื่นๆอย่างนี้ เห็นไหมมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ พาชมในส่วนของด้านหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกใช้เป็นพรมเข้ารูป หก ดี สีน้ำตาลกาแฟนะครับ ได้สีครีมนะครับเห็นไหมภายในกว้างขวางนะครับ แล้วก็รกนิดนึงนะครับ เพราะว่าของเดิมคืนลูกค้าทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในกันต่อเลยครับ ในส่วนของภายในคันนี้นะครับ เลือกใช้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ได้สีขาวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลด้ายสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ พร้อม เปลี่ยนจากที่ครอบสวิตช์นะครับ พับกระจกไฟฟ้าเป็นดำเงาเรียบร้อยนะครับ พร้อมเพิ่มปุ่มพับกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ อันนี้เปลี่ยนทั้งสี่อันนะครับ เหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันต่อนะครับ สำหรับผมเข้ารูป หก ดี นะครับ อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลด้ายสีครีมครับ เห็นไหม ดูตัดกับเจ้าตัวเบาะสี น้ำตาลแบบออกอ่อนๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ดูตัดกันเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เปิดมุมมองให้ดูนิดนึงครับ เห็นไหม ก็สามารถเปิดมุมมองต่างๆ อันนี้ช่วยในการขับขี่ได้เยอะมากทีเดียวนะครับ สำหรับ เข้าในจุดอับต่างๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็กล้องทั้งสี่ตัวนะครับ หน้าหลังแล้วก็ด้านข้างทั้งสองตัว ทำหน้าที่บันทึกวิดีโอในขณะขับขี่ด้วยนะครับ สามารถ กดดูย้อนหลังผ่านหน้าจอ ตัวนี้ได้เลยนะครับ และก็ได้ติดตั้งในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายสำหรับการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ติดเพื่อความสวยงามนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็อัปเกรดนะครับ จากกุญแจเดิมแบบนี้นะครับ มาเป็นกุญแจพับ แบบนี้นะครับ พร้อมเพิ่มสัญญาณกันขโมยมาด้วยนะครับ ซึ่งรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีมาให้นะครับสำหรับตัวสัญญาณกันขโมย ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิว MU X Active คันนี้นะครับ จัดได้ว่าแต่งแบบลงตัวสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้สเกิร์ตหน้าหลังของวาซูมาแล้วก็ ส่วนแต่งอื่นๆที่เอามาจากแบรนด์อื่น เพื่อให้มันลงตัวมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกของแต่งเองทุกชิ้นนะครับ ผมรัดรับจัดทำให้แบบที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากออกรถ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ หรืออยากได้แนวทางการแต่งนะครับ ก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ครับ ห้าสี่หก สามหกสี่หก ไมเคิล อีซูซุ ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไมเคิล อีซูซุ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมมีแนวทางการแต่งของรถ มิว เอ็กซ์ คันอื่นๆ ผมจะมาทำคลิปลงให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ